พบกับผมอีกแล้ว The Bas Fishing On Tour นะครับ เราไม่ได้มาตกปลานะครับผม เรามา เรามาหาอะไรพี่ เรามาหาอะไรครับ โอ้โห นี่นะ นี่นะครับผม ใหญ่หรือเปล่า โอ้โห นี่นะฮะ เอาเลยไหมพี่ นี่นะฮะ โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม พบกับผมอีกแล้ว The Bas Fishing On Tour นะครับ ช่องที่ไม่ได้มีดีแค่ตกปลานะครับผม อี พี นี้เราไม่ได้มาตกปลานะ เราไม่ได้มาตกปลานะครับผม เรามา เรามาหาอะไรพี่ เรามาหาอะไรครับ
หาหน่อไม้ครับหาหน่อไม้
เดินมาก็เกือบเตะแล้ว ดูนะ เนี่ยวัดขนาดเนี่ยพี่ เท่าไหร่อะพี่
โอ้ เหี้ย
โคตรใหญ่ครับ เดี๋ยวเราอันนี้เอาไว้นี่ก่อนนะ เราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับผม รอติดตามชมคลิปได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้ไปทำอาหารกันนะฮะ ก็ทางก็รกนิดหนึ่งครับ ไปดูกันเลยนะครับผม
เนี่ยเพื่อน รอบที่แล้วเราไม่ได้เจออันนี้
อ๋อนี่
อืม
มันเพิ่งขึ้น ขึ้นโคตรไวเลย นี่นะ หน่อหนึ่งอยู่ข้างล่าง
นี่จะเอาไปทำกินหรือปะ อันนี้น่าจะโอเค
มีผมจะเอาไป
ไนฟูไนฟูโอคุดาไซ
ฝากแฟนผมด้วย นี่นะฮะ
ไปเก็บไปฝากแม่ฟู
หน่อเบ้อเร่อเลยนะ ว้าว ใหญ่กว่าขาอีก <laughs> จัดแล้ว สวัสดีครับเชฟ อะไรคือการที่การหาหน่อไม้ในประเทศญี่ปุ่นมันจะง่ายขนาดนี้ นี่นะ โอ้โห นี่ฮะ ปอกไปด้วยนะฮะ คนเซียนนะ คนเซียน เราก็จะแกะมันออก เพราะว่าเราจะเอาใส่กระเป๋านะฮะ ถ้าเราเอาใส่ไปทั้งหน่อมันก็กระเป๋ามันก็จะเละหน่อย
มันยังน้อยอยู่เลยวะเนี่ย
นั่นแหละพี่ แกะไปแค่นั้นแหละพอแล้ว นี่นะฮะ
เหลือแค่นี้
อุ้ยเหลือแค่นี้ก็ดูนะฮะ มือนะ ใหญ่เท่ามือเลยนะ
เดี๋ยวอันต่อไปก็เอาลึกกว่านี้หน่อย ได้ลึกกว่านี้หน่อย
มันเป็นอันนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมเองเห็นไหม
นี่ฮะ อันนี้จะเป็น
อืม
ข้อมัน เป็นหลุมเป็นข้อเลยนะฮะ
เรา ต่อไป
นี่นะฮะ ใหญ่
ลึกกว่านี้สักหน่อยก็ได้
ใหญ่เท่ามือเลยนะ อยู่ประเทศไทยนี่สองนิ้วสามนิ้วก็ว่าใหญ่แล้วนะ อยู่ในเนี้ย นี่นะครับหน่อหนึ่ง ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า ต้องหาหาหน่อใหญ่กว่านี้อยู่บ้านเรานี่คือหน่อเล็กยิ่งอร่อยนะ อยู่บ้านเขา หน่อเล็กข้อมันยิ่งเยอะนะครับ
ข้างล่างตัวใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเราลองขุดดูก่อนก็ได้ว่า
มันมีแต่ อันเล็กๆนะฮะนี่ฮะ มันเพิ่งผุดขึ้นมา
ไม่งั้นเนี่ยจะรออีกสักอาทิตย์
โอ้ ใช่พี่
ดูโคน
นี่นะฮะ อุ้ยลึกอยู่นะ
อืม
เห็นว่านะ ถ้าเราเอาข้างล่างมันมามันจะมันจะแข็งไหมพี่ผมกลัวมันแข็งอะ
เหมือน เหมือนรอบที่แล้วที่เอาให้เองไปอ่ะ
เออมัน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 แข็งแล้วมันก็เป็นตารากมันอะ
เออ เออโผล่ประมาณเนี้ยรอบที่แล้วที่เอาให้เองอ่ะ
อืม
อันหน่อที่มันมีราก
เราหาหน่อยาวกว่านี้ทั้งนั้นหน่อไอ้ที่เกิดตรงทางเดินตอนขึ้นมาก็
อืม เนาะ
อืม
โอเคนะ
หน่อข้างล่างเพิ่งเกิดเหรอ
อันนั้นก็อีกสักอาทิตย์ก็ได้มั้ง
นี่ก็มีอีกหน่อหนึ่งนะฮะ
ถ้าขุดดูมันประมาณนี้ยังไม่เอาก็ได้
เท่ากันกับไอ้นี่เลยนะฮะมันมันเล็กนะฮะ
อืม
มันเล็กข้อมันจะถี่นะมันจะถี่ยิบเลย
เราก็สำรวจดูก่อนว่ามีตรงไหนเราเล็งๆไว้ว่าเราก็เก็บอันที่มันแบบพอดีไปก่อน
ได้ครับไกด์ผมเชื่อไกด์ครับ
เราเร็วแต่เรา
<laughs> ผมเชื่อไกด์ครับ
ระวังเหยียบ
โอ้ยอุ้ย น้องตะมุตะมิมากเลยนะครับ เพิ่งโผล่เองนะฮะเนี่ย
เพื่อนมันหน่อยเยอะเทียบ
เพิ่งโผล่เองฮะหน่อเล็กเพิ่งโผล่เอง เราไม่เอานะฮะหน่อเล็กแบบนี้
Nope. กลางเดือนกลางเดือนหน้า
ดูฮะพากันใส่รองเท้าสีอะไรมาฮะ พากันใส่รองเท้าสีอะไรมา สีขาว <laughs> มาลุยป่าครับ
รองเท้าคู่ใจ
รองเท้าคู่ใจ อ๋ออันนี้หน่อที่เราปัดผมหลงทางแล้วนะฮะตอนนี้ไม่ใช่อะไรผมจำทางไม่ได้ รุ่นพี่เข้ามาต้องมากับรุ่นพี่นะมาคนเดียวนี่ ฟังเสียงรถเอาโอ้โห นี่นะฮะ พี่ยืนเทียบดิพี่ ดูนะฮะ
โทษ คำขา
นี่นะครับผม ใหญ่หรือเปล่า สูงเกือบเท่าเอวครับเนี่ยครับ
มาได้แล้วเพื่อน
มันใหญ่เกินพี่
ไม่เอาได้
หรอ
อืม
เอาครึ่งหนึ่งของมันอย่างเงี้ย
อืม
หน่อแบบนี้กินได้นะครับ
กินได้กินได้
กินได้นะครับ
ปีที่แล้วก็มาเอาประมาณนี้แหละ
หน่อเล็กๆเขาไม่กินกันนะ หน่อมันใหญ่ฟันเลยไหมพี่มีดอยู่กับผมเนี่ย
เอาเลย
จัดเลยดิ
จัดเลย
มันเอาไงอะ
โซต้องโซวิธีการเอา
ไม่พี่ไอเราจะเอาครึ่งเลยเหรอหรือว่ายังไงเอาหรือว่าเอาโคนมันเลย
บอบอกคน
โอ้โหนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่นะเราแบกมาแล้ว ปาดเลยป่ะพี่ นี่ฮะเราก็จะผ่ามันลงมาแล้วก็แกะนะฮะ หน่อไม้มันขนเยอะนะ ใหญ่มาก นึกว่าขีปนาวุธ
ประมาณนี้สิกินได้อยู่เห็นบ่
แล้วก็ตรงปลายๆมันใช่ไหมพี่
แม่นแม่น
ปลายๆมันนี่สำคัญเลยนะ
ไปป่ามันเอาแค่ประมาณนี้ก็ได้เออ
ปาดนะนี่นะฮะ โคนมันโคนมันแก่นะครับ
มันแก่แล้วมันสิตาย
เราจะปาดนี่นะครับ นี่
อ๋อประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ
อันนี้ดูนะฮะสาเหตุที่เราไม่กินกัน มันเริ่มจะเป็นบ้องไผ่แล้ว
อันนี้ก็เป็น
เออขนาดนี้กำลังดีเลย
ใหญ่มาก
อันนี้กินได้
ใหญ่มาก
กินได้จน
แต่อันนี้ต้องเอาออก
อืมแต่ว่าแกนเอาออก
แค่นั้น
ไม่เป็นไรอันนี้เราค่อยไปตัดออกอยู่ห้องเลย เนี่ย
เอาไปเลยเอาไปเอาไปแบ่งกัน
เทียบแขน ครับผมโอ้โหถุงนี่ใส่ถุงขยะมาเลยทีเดียว
อร่อยห่อเลย
อร่อยเหาะไปเลย อันนี้เราทิ้งซากอารยธรรมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ
ลงไปข้างล่างเหมือนเดิมดีกว่า ชุบชุบชุบโอ้โหลื่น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  อุ้ยนู่นนู่นนู่นพี่หน่อนึงใหญ่อยู่ ผมเจอแล้วนะอีกหน่อนึงนะ อยู่ใกล้ถนนจัดนะฮะ นี่นะครับโอ้ยพี่สามหน่อเลยแต่มันหน่อเล็ก แอนแอนแอนนี่นะฮะ
ทีนี้เรา
เอาเลยไหมพี่ นี่นะฮะ พลังเท้านะหากินด้วยเท้า โอ้โหนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหสามหน่อ ว้าว โอ้แมงมุมเต็มหน้าเลย อึ๊บ เราจะผ่าหัวมันลงมานะ เราจะแกะแกะแกะ พอแล้วพี่ใจเย็น
หมดป่าแล้ว
หมดป่าแล้วมั้งเนี่ย คนไทย คนไทย
หลายอีพีด้วย
คนไทยนี่อยู่ที่ไหนก็หาอยู่หากินแบบนี้นะครับ ฟันหัวนะครับ นี่ปาดนี่ เนี่ย หนึ่ง อี เอ นะครับใส่ ใส่ถุง อืมครับ โอ้โหไม่น่าฟันก่อนเลย มากับรุ่นพี่บอกรุ่นพี่ รุ่นพี่บอกให้โชว์ skill หน่อยโอ้พี่แก่เนี่ยเหลืองเลย โอ้แก่จัดเลยไอ้เนี่ย
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ
โอเค นี่นะฮะโอ้ยยอดมันโอเคอยู่ นี่เนาะ หน่อเบลเลอร์กินได้แค่นี้นะครับ
หน่อยแต่มันก็บ่มีเนื้อ
ใช่ ใหญ่ใหญ่ไปมันก็แข็ง
บ่เชื่อลองออกมาเบิ่งก็ได้นี่นอน
อืมเอาไว้ให้มันใหญ่
มีหลายหน่อแต่ยังไม่ได้เอาหรอกแค่นี้ก็พอแล้ว
นี่นะครับ จะ
สามหน่อ
ว่าจะปาดเอาส่วนที่มันกินได้นะเนี่ยฮะ
มันไกลมาก
โห หน่อนี้นึกว่าขีปนาวุธ <laughs> ใหญ่มาก พี่ ถ่ายให้ผมหนะครับ อันนี้ปุ่มกดมันนะกดมันนะ
กดมา
ดับนะ หน้าจอมันดับไม่ต้องตกใจมีพักหน้าจอมัน
อือฮึ
โอ้โหหน่อนี้ ใหญ่เกินก็ไม่มีอะไรให้กินนะมันแข็ง โอ้ยโอ้ย ว้าว โอ้โหรุ่นพี่ไปเอามาอีกแล้วนะฮะ เสียงกระแทกเท้าใส่นี่โอ้โหนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะ สุดๆ ปาดอีกนะ ปอกหน่อไม้สไตล์คนจีน ปอกคาต้นมันอะ เอาประมาณไหนดีครับพี่ประมาณนี้ไหมครับ
อืม
โอเค อืม
ตรงนี้เยอะมากเลยอ่ะ
นี่นะใส่ถุงไป โอ้โหเสียดายนะแต่ว่ามัน มันแก่นะ เอาไปให้หมีแพนด้ากิน โอ้โหนี่นะฮะ <laughs> ขีปนาวุธนะ ปอกหน่อไม้สไตล์คนจีนนะพี่ ปอกเนี้ย ให้เข้ากับปอกศิลา
แต่ไทยเรากินได้เบิด
ฮึ
แต่ไทยเรากินได้เบิดอยู่นี่มันกินบ่ได้เบิด
แมนอยู่ไทยเรามันกินได้หมด อุ้ยอันนี้อ่อนเยอะอยู่นะเนี่ย
อืม
ประมาณนี้ โอ้โห อันไหนหน่อนี้อีกใช่ไหม
ครับ ได้ใช่ไหม นอกนั้นก็จะมีแต่หน่อเล็กๆแล้วแหละแล้วรอสัก แค่นี้เราก็เหลือเฟือแล้ว
ใช่กินไม่หวานไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริงๆหนึ่งอาทิตย์ก็พอดีนะ โตเยอะอยู่นะ
อืม ครั้งที่แล้วเราไม่ได้มาถึงนี่ไงคิดว่า
ถึง ตรงเนี้ยตรงที่ mark mark จุดไว้อะใช่
มักมา คิดว่าอาทิตย์หนึ่ง น่าจะกลายเป็นพอดีเลย
พอดีนี้นาริมัตเลยใช่ไหมพี่ <laughs>
ของกิน
ครับผม
เราคือเซอร์เวีย
ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง ไม่ใช่จำนวนหนึ่งแหละครึ่งถุงเลย ใหญ่มากถุงก็ไม่ใช่เล็กนะฮะ นี่นะ มาหาหน่อไม้นะวันนี้
มันจะหนักเองไหมเพื่อนแบ่งกัน
ใส่หน้าตะเกียงเล็กก็ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาละครับทีนี้หาทางขึ้นนะ เป็นการหาหน่อไม้ที่รวดเร็วทันใจ ไม่ต้องได้เดินป่าลึกนะอยู่ติดถนนเลย เอาไกด์นำทางผมไปไหนแล้ว พี่บาไปไหนแล้วพี่ โอ้นู่นได้ยินเสียงแล้ว เนี่ยหน่อหนึ่งก็หน่อเล็ก พอแล้วมั้งนะพี่
อืมน่าจะพอแล้วเดี๋ยวรอ
มัน มันเยอะมากเลยนะครับ เราเอาแค่พอกินนะ เราจะไม่ทำลายระบบนิเวศนะ
หน่อยหนึ่ง เราก็เอาแค่พอกิน
ป่าไผ่บ้านเขานี่ไผ่นี่คือเหยียดต้นตรงเลยนะฮะป่าไผ่บ้านเรานี่โอ้โหซุปเปอร์หนามเลย หนามบ้างอะไรบ้าง กำลังจะบอกเลย สำหรับช่องผมนะครับก็ไม่ได้ทำแค่ตกปลานะครับ <laughs> เดินป่าแล้วก็ไปนะ
เดี๋ยวมา ป่าด้วย
ช่องผมจะ มีตกปลานะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นรีวิวอุปกรณ์นะครับ พาไปเที่ยว แล้วก็มา survival แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ survival ดิ adventure มาหาอยู่หากินนะครับแล้วก็ ตอนเย็นนะครับ เราก็จะได้ไปทำอาหารกันนะครับ เอาหน่อไม้ที่เราได้ไปทำอาหารกัน ก็รอติดตามชมเลยว่า เราจะเอาไปทำเมนูอะไร เอาไงกับสองหน่อนี้ดี จัดเลยไหมเอาเลยก็ได้นะ แต่ตัดแล้วเราจะได้ไปทิ้งไกลๆนะ
ว่าตอนนี้น่าจะ
อยากเก็บไว้แบบเป็นที่
ที่ระทึกเหรอ
ที่แบบว่าให้มันเก็บไว้นานๆใช่ไหมนนท์
หากินง่ายขนาดนี้นะฮะ ดูชมหน้า <laughs> ชมหน้าเชฟ
เห็นหน้าบ่ได้ ความลับ
เห็นปะ
อืม สาวๆสิกรี๊ดกร๊าดให้เห็นหน้า
โทริโกะเมืองไทยนะครับผม
ว่ะ
พี่ก็ปาดไอ้ขี้ดินออก อุ้ยช่วยช่วยช่วย เขาก็เลยสิรู้เนาะเป็นคนอีสานปาดขี้ดินออกว่าซั่นโอ้ <laughs> ยันแต่เขาบ่รู้ นี่ครับ
อันนี้เอาบอ อันนี้ล่ะ
เขาก็เลยจะรู้ว่าเป็นคนอีสานนะ
ปล่อยเลย
เอาบอฟนะ
อืมอ่ะ
อันนี้เราจะเลาะเสี้ยนเลาะหนามมันออกนะเพราะว่าเราจะเอาใส่กระเป๋าไปทางอย่างนี้ เราจะเก็บไว้อีกอีกอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้เป็นไรใช่ไหมพี่แบบแบบนี้
บ่น่าบ่น่าเป็นมั้ง
ไม่น่าเป็นนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แกะเปลือกออก แต่ถ้าเราแกะเปลือกออกแล้วนะครับ เราแกะเปลือกออกแล้ว เอาไปแช่ตู้เย็นมันจะช้ำนะครับ นี่ครับ ก็จะไปเอาอีกหน่อนึงแล้วก็จะกลับแล้วนะครับผม ก็ไปดูกันเลยนะครับ เราก็จะไปหาอีกหน่อนึงนะครับพี่ระวังดิดนะ จะไปหาอีกหน่อนึงนะฮะ แล้วเราก็จะกลับแล้วนะ เอาแบบไม่ปอกนะ ไม่ปอก ไปเอาอีกหน่อนึงนะฮะ แต่ว่ามาลึกเลยนะฮะ
นี่นะ ตรงริม
อ๋อตรงริมตรงนั้นน่ะ
ยังไม่เอา
ใช่นู่นใช่ไหม
ใช่
อันนู้นใช่ไหม
แต่ถ้าใหญ่ไปก็จะมีตรงตรงนู้นอีกอันหนึ่ง
อ่ะพี่ มาแล้วนะครับผม นี่นะครับ โชว์ผลงานนะครับ ใหญ่นะ ใหญ่กว่ากระเป๋าอีก
อันนี้ก็คือดูไว้แต่มาดูอาทิตย์ที่แล้วมันก็แบบคือโผล่มานิดเดียวเนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาจากเดิม
มัน มันโตไว มันโตไว
อืม อาทิตย์ที่แล้วก็คือเห็นแค่ปลาย
แค่นี้ อาทิตย์ที่แล้วเห็นแค่นี้
อืมเห็นแค่ปลาย
ตอนนี้ขึ้นมานี่แหละ ไป เราจะ เราจะกลับกันแล้วครับ
โอ้โห
ก็ไปรอชมผลงานที่หอ ว่าเราได้มาเยอะแค่ไหนนะครับ
ไม่อยากให้
แต่ก่อนอื่นเราต้องออกจากนี่ก่อนนะครับ ไปดูเลย
ป่าที่อยู่ในว่าที่นี่มีเหมือน เหมือนไผ่
ตอนนี้กำลังเดินออกนะฮะ มาเจอถนนแล้วนะครับผม เฮ้ย
เออคือความเจริญ
กลับสู่ความเจริญแล้ว อยู่ในป่ามาประมาณ สามสิบ นาทีได้ สถิติหาหน่อไม้ไวของโลกนะ
Two thousand years later.
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หอแล้วครับ ก็ วันนี้เราไปหาหน่อไม้มานะครับ เราก็จะมาทำแกงหน่อไม้กันนะวันนี้ เมื่อกี้ผมก็ได้ไปซื้อฟักทองกับเห็ดมานะครับผม แล้วก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้รอแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ ซอยไอ้นี่นะครับ ซอยหน่อไม้เรานะครับ ผมก็ยังเป็นหัวอยู่เลย ก็จะมีฟักทองมีเห็ดนะฮะสองชนิด ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าง อันนี้ มี ข้าวเหนียวหมานะครับ แล้วก็ ตะไคร้หั่นแว่น แล้วก็พริกนะครับผม แล้วก็เตรียมหม้อไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าหั่นออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ รอติดตามชมกันเลยครับ อันนี้คือข้างในของมันนะครับ มันจะเป็นแบบเนี่ยครับ ที่บอกว่าต้นเล็กข้อมันจะเยอะนะฮะ มันจะเยอะแบบนี้นะฮะ มาเราจะได้ ทำการหั่นกันนะครับ ไปรอชมตอนหั่นไปเลยนะครับ ครับนี่นะครับ เราก็จะเอาแกนข้างในมันออกนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ เราก็จะหั่นแบบนี้ หั่นเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะซอยอีกทีนึง
นี่นะฮะก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะฮะ บางๆหน่อยนะฮะไม่ค่อยสุกไวนะครับ ผมก็เพิ่งเคยทำเหมือนกัน <laughs> โทรไปถามเสด็จแม่มา เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอ คั่นเวลาหั่นหน่อไม้ก่อนนะครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้ หั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แค่นี้ก็น่าจะพอกินแล้วนะครับ ทำการล้างก่อนนะครับ เริ่มคันมือแล้วนะครับ ทำการล้างออกนะครับ นี่นะฮะ เราจะทำการ เปิดไฟนะครับผม ปึ๊บ นี่ครับ นี่ก็เกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปนะฮะ เราจะต้มเอาน้ำยางมันออกก่อนนะครับ จะต้มเอาน้ำยางมันก่อน
เนี่ยใส่ลงไปเลย จบเลย โอ้ โดดซะแล้ว นี่
ก็รอน้ำเดือดนะฮะ แล้วเราก็จะมาเทน้ำออกนะครับผม ก็ รอชมเลย ครับผมตอนนี้หม้อก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดือดมาได้สักพักแล้วนะครับผม ผมก็จะอ่ะยกหม้อลงนะฮะ เพื่อที่จะเอา เขาไปน็อกน้ำเย็นนะครับ
โอ้ร้อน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  เนี่ยเทลงไปเลย เปิดน้ำเย็นใส่นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับอ๋อน้องก็จะอ่อนตัวลงนะครับเนี่ยหน่อไม้เราก็จะเริ่มนิ่มเริ่มอ่อนตัวลงนะ นี่ฮะแล้วก็ พักเขาไว้นี่ก่อนนะ
นี่ฮะก็ยินดีนำเสนอเลยนะฮะนี่ ใบยะนางกระป๋องนะฮะ นี่ฮะคน มาต่างประเทศอย่างเรานะฮะใบยะนางส่วนมากจะได้กินอยู่แค่ไทยนะฮะ นี่ก็ เปิดเตาได้เลย ก็เทลงไปเลยนะฮะ ผมก็จะผสมน้ำด้วยนะครับ เพื่อความเยอะนะครับ ถนอมเก็บใส่ตู้เย็นได้นะครับ ใช้ไม่หมด ถ้าผมถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะใส่ นี่นะฮะ
พวกตะไคร้กับพริกที่เราซอยไว้นะฮะ ใส่ลงไปก่อนเลย อ้าขาด สิ่งสำคัญครับ นี่โอ้ครก ครกที่นี่เป็นครกเหล็กนะฮะ นี่ฮะเราจะมาทำ ข้าวเบื่อนะฮะ แล้วก็ โขลกเลยนะครับผม กดไปดีกว่า อ๋อ ขวดร่วง
ก็โขลกให้ได้ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่นะครับใส่ลงไปแล้วนะครับ แล้วเราก็น้ำยังไม่ทันเดือดนะครับแต่ว่าเราจะใส่พวกเห็ดนี้ลงไปก่อนนะครับพวกนี้มันจะสุกยากนะครับเขา เขาจะสุกยากนะครับเราก็เลยต้องใส่ก่อนนะฮะหน่อไม้เราเราต้มเขาไปแล้วนะมันก็เลยสุกง่าย นี่ฮะ ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็รอน้ำเดือดนะครับผม
Five minutes later.
ครับผมตอนนี้ หม้อก็เดือดปุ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 ดแล้วนะครับ ก็จะทำการใส่หน่อไม้ลงไปนะ นี่ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่นะ เราก็จะทำการปรุงปรุงปรุง นี่คือ นี่นะ เครื่องปรุงผมเอง เครื่องปรุงผมเองนะครับ นี่คนไทยขาดอะไรไม่ได้ขาดน้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะครับ อายิโนโมโตะนะฮะใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะ ใส่น้ำปลานะผม ใส่ด้วยน้ำตาลนิดนึงนะผมเป็นคนติดหวาน นี่ครับผม ก็ ลองคนดูนะ
เสียดายนะครับไม่มีไม่มีผัก ชะอมนะครับผม ต่างประเทศมันไม่มีชะอมนะครับ อืม นัว นัวมาก <laughs> โอเคครับ รสชาตินี้โอเคแล้วครับ ก็ ถ้วยใหญ่ๆสักใบหนึ่งนะครับผม ก็กระบวยกระบวย นี่นะครับคุณผู้ชม โอ้ลวกมือนะครับ นี่นะเราสายซดนะฮะเราต้อง น้ำเยอะๆนะ นี่เลย แล้วก็ ครับแล้วก็เราก็จะตักไปอีกถ้วยหนึ่งนะฮะเอาจะ อู้อู้อู้จะเอาลงไปให้รุ่นพี่ข้างล่างนะครับ เขาพาเราไปหาแล้วนะครับเราต้องแบ่งเขานะ เป็นน้ำใจนะฮะ คนไทย เรื่องน้ำใจที่หนึ่งอยู่แล้ว เออแบ่งเท่าๆกันครับ ก็แบบนี้เลย เดี๋ยวนี้เราค่อยจะมาล้างนะฮะ แช่ไปก่อน นี่ของเรานะฮะ มีแค่นี้ก็พอ ทำแค่อิ่มครับผม
อย่าความก่อนนะ ไม่ได้กินเลยนะ รุ่นพี่เขาก็อยู่ข้างล่างนะ มาเร็วมาเร็ว
จะทำการกดกิ่งนะฮะ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
น่าเดี๋ยวจะ โอ้แกงใหม่มาส่ง
เอ้ย เปิดไฟเลยนะเปิดไฟเลยนะ เปิดยังไงอะ ซิมดูเนี่ยซิมดูเนี่ย นี่นะฮะคนพาไปหานะฮะแล้วก็เอามาส่งเขานะ
กำลังเล่นเกมอยู่เลย
เอาอันนี้มาคืนด้วย <laughs> เดี๋ยวล้างให้ มันจางมันเค็มยังไงพี่ก็ปรุงเพิ่มก็ได้นะ
โอ้แต่มันบ่มีเครื่องคือบ้านเราบ่
แมนได้ทำนี่สดคำใหญ่กินเขาบ่แซ่บเด้อโอเคไหมครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มันต้องพาน้ำปลาแดกนะครับพาน้ำปลาแดกลงไป
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
โอเคไหมครับ
โอเครายการ
อันนี้ข้าพาไปหาครับผมเอาละครับผมตอนนี้ก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาดูหน้าตากันนะครับนี่นะครับโอ้โหไข่ต้มนะฮะไข่ลวกนะครับผมกับข้าวญี่ปุ่นแกงหน่อไม้ของเรานะครับแล้วก็มีตำแตงด้วยนะครับผมแม่มื้อนี้ได้แค่นี้ก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วนะครับผมการที่ไปซื้อมาทำก็การที่ไปซื้อมาทำเองมันก็ซื้อได้นะครับผมแต่ว่ามันสตอรี่มันต่างกันครับผมไปหาเองมาทำกินเองมันสนุกกว่านะครับมันโอเคกว่านะก็จะหาทำคอนเทนต์ดีๆให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับ อี พี นี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะผมก็จะได้ทานข้าวแล้วนะครับก็สำหรับ อี พี หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปตกปลาอะไรไปรีวิวอะไรหรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็เวลาหมดหมดเวลาผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับสวัสดีครับ